นี่คือพาเมซานชีสนะคะ กรอบเลยแหละ เห็นไหมไซส์จัมโบ้มีนาอยากกินแบบนี้ นี่อร่อยมาก นี่คือเวอร์ชัน2เวอร์ชัน3ค่ะ นี่ค่ะเวอร์ชัน3เดี๋ยวเราทาเนยเนาะเหมือนเดิมค่ะน่าทาน ฟังเสียงเด้อเป็นไงนวดไม่ต้องนานนะคะ เราก็มีขนมปังที่มีเยื่อใยแบบนี้กินได้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวเรามาเตรียมยีสต์กันก่อนนะคะ ใช้น้ำอุ่นนะคะ1ถ้วยตวงค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ3ช้อนชา ใครแพ้นะคะ หรือว่าใครเป็นเบาหวานไม่ต้องใส่นะ ยีสต์ค่ะ2ช้อนชา เสร็จแล้วเราก็คน พักไว้แบบนี้นะคะ อุณหภูมิห้องแป๊บหนึ่ง พลูฟยีสต์ให้ยีสต์เขาขึ้นฟูก่อน เนี่ยนะคะ เวลายีสต์เขาขึ้นเขาจะขึ้นแบบนี้นะ เสร็จแล้ว เราจะใส่เนยละลายค่ะ ลงไป3ช้อนโต๊ะ เนยเนี่ยมีนาใช้เป็นเนยเค็มนะ ถ้าใครใช้เนยจืดนะคะ เติมเกลือลงไปค่ะ ประมาณครึ่งช้อนชา ถ้าใช้เนยเค็มไม่ต้องแล้ว แป้งนะคะ เราจะใช้เป็นแป้งขนมปังนะคะ หรือว่าแป้งสาลีอเนกประสงค์ก็ได้ มีนาใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะ ใส่ไป2ถ้วยตวงก่อนค่ะ ตัวนี้ใช้เครื่องนวดได้นะ ถ้าใช้เครื่องนวดเนี่ยแป้งอย่าแข็ง แป้งต้องนุ่มๆ ทริคมันอยู่ที่ว่าใครนวดนานนะคะ นวดนานก็จะได้ขนมปังที่มีความนุ่มเหนียวเป็นเส้นใย แต่ว่าตัว Pretzel เนี่ยไม่จำเป็นต้องนวดนานนะคะ ก็คือเขาก็จะมีความกรอบนอกเหนียวในเป็นเรื่องปกติ ถ้าใคร เป็นแบบนั้นแล้วแต่ค่ะ แล้วแต่ว่าใครอยากได้เนื้อสัมผัสแบบไหนนะ อันนี้2ถ้วยตวงแล้วนะ 2ถ้วยตวงกับอีก1ช้อนโต๊ะพูนๆ แป้งเนี่ยอาจจะติดมือได้ ยิ่งติดมือยิ่งดีนะคะ แต่ว่าอย่าให้ติดมาก ไม่ต้องเหลวมาก เนี่ยเวลานวดเนี่ยมันก็จะติดมือค่ะ แป้งประมาณนี้กำลังดี หรือว่าใครจะเพิ่มไปถึง2ถ้วยตวงกับอีก 2-3 ช้อนโต๊ะได้เลยนะ ไม่มีปัญหานะ ใช่ไหมอ่ะเนี่ยสมมติอ่ะติดมือมากค่ะคุณมีนา ใส่ไปอีกหนึ่ง ใส่ไปอีกหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ใช่1กำมือนะ 1ช้อนโต๊ะ ก็เป็นสรุปนะคะ แป้ง2ถ้วยตวงนะคะ กับอีก2ช้อนโต๊ะเนาะอ่ะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรานวดให้เขาเนียนนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทาน้ำมันนะคะ ในอ่างนะ นิดนึง แป้งนะคะ ก็นวดให้เนียนได้ในระดับหนึ่งอะค่ะ แล้วก็พักแป้งค่ะ ให้เขาขึ้นเป็น2เท่า อาจจะ10นาที 20นาทีแล้วแต่นะคะ ที่เมืองไทยนะคะ หรือจะครึ่งชั่วโมงก็ได้จ้ะ นี่นะคะ แล้วเราก็เทเขาออกมา นี้ได้เลย ตัดค่ะ ตัดเป็น6ชิ้นก็ได้นะคะ มีนาทำแค่4นะ เพราะว่าลูกมีนาเนี่ยเขาจะทานแฮมเบอร์เกอร์ มีนาแบ่งแป้งออกมาทำเป็นแป้งแฮมเบอร์เกอร์ด้วย แป้งแฮมเบอร์เกอร์ง่ายๆค่ะ ปั้นกลมๆธรรมดา เป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะ โรยแป้งไปนิดนึงก็ได้ค่ะ การขึ้นรูป pretzel นะคะ มันมีหลายอย่าง แต่ว่าเราก็อย่าไปเยอะ คลึงไปยาวๆก็พอ นี่นะ เสร็จแล้วนะคะเราก็พักแป้งค่ะประมาณ10นาทีระหว่างนี้เราก็ไปต้มน้ำกันค่ะ เอาน้ำนะคะตั้งไฟธรรมดา เสร็จแล้วใส่เบกกิ้งโซดาลงไปค่ะ1ช้อนโต๊ะใครไม่มีใส่น้ำตาลทรายนะคะ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดนะคะแล้วเราก็เอาตัว Pretzel เนี่ยค่ะลงไปจุ่ม จุ่มลงไปนะคะประมาณ30วินาทีนะคะ การต้มแบบนี้นะคะเขาจะทำให้ตัวเนี้ยตัว Pretzel เนี่ยมีเปลือกเนี่ยนะคะที่ เหนียวแล้วข้างในเนี่ยจะนุ่ม อ่ะเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วเราก็ ตักออกมาให้สะเด็ดน้ำแบบนี้ แล้วเราอยากไปคลุกอะไรก็คลุกนะคะคลุกพาเมซานชีสคลุกอะไรก็คลุกนะ แค่นี้เอง ตัวนี้เราอยากจะคลุกอะไรก็คลุกนะ วางให้ดูแบบนี้เห็นไหม เนี่ยค่ะแล้วเราก็จัดทรงน้องไปได้ด้วยเลยเห็นไหมคะ อันนี้เป็นถั่วฮาเซลนัทนะคะ พาเมซานชีส เห็นไหมคะตัวพาเมซานชีสเนี่ย จะจัดทรงยังไงก็ได้พอเขาเปียกน้ำแล้วเขาดึงได้ ตอนแรกมีนาก็ไม่กล้าดึงตอนหลังก็กล้าดึงแล้วค่ะดึงมันไปเถอะค่ะ นี่แล้วก็ แบบนี้เห็นปะ เราก็วางไว้แบบนี้แล้วนะคะตัวนี้มันเป็นตัวแฮมเบอร์เกอร์ของน้อง อีกตัวนะคะเราจะโรยอัลมอนด์ค่ะเป็นตัวอัลมอนด์ตัวนี้ เราก็จัดทรง แค่นี้เองค่ะเดี๋ยวเราไปอบนะคะที่ไฟ180องศาไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมนะคะ ก็คืออบจนเขามีสีเป็นที่เราพอใจ อบเลยค่ะ พูดพร่ำทำเพลง มาแล้วค่ะใส่จัมโบ้ อบ 15 นาทีค่ะ ดูแสง ตัวนี้คือพาเมซานชีสนะคะ กรอบเลยแหละ เห็นไหมไซส์จัมโบ้มีนาอยากกินแบบนี้ นี่ค่ะ เดี๋ยวค่อยรอให้เขาเย็น เดี๋ยวเราทาเนยนะคะ แล้วเราก็คลุกกับ น้ำตาลผสมชินามอน อร่อยมาก นี่คือเวอร์ชัน2นี่ค่ะเวอร์ชัน3 เดี๋ยวเราทาเนยเนาะ เหมือนเดิมค่ะ น่าทาน เนี่ย ฟังเสียงเด้อ เป็นไง นวดไม่ต้องนานนะคะ เราก็มีขนมปังที่มีเยื่อใยแบบนี้กินได้เช่นเดียวกัน วันนี้นะคะ เป็นตัวนี้ก็คือเป็นพาเมซานชีสนะคะ ทานคู่กับอะไรก็ได้ ใสๆเป็นตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวทาเนยนะคะ แล้วก็คลุกด้วยชินามอนกับน้ำตาล พรุ่งนี้เช้าค่ะ เป็นตัวนี้เลยค่ะ พกแยมไปหน่อยนึง บอกเลยว่าเลิศสแมนแตน ลองดูนะคะ เราจะรู้ว่า Pretzel เนี่ยมันทำง่ายนิดเดียว